สวัสดีครับพวกเรา Coupleza กันนะครับผมดาร์คฮิตครับ
วินเซนต์ค่ะ
ครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mu Online กันนะครับผม
และวันนี้เราก็จะมา
มาเปลี่ยนออฟให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพราะว่าวันนี้เราอยู่ในกิจกรรม
Mastery and Mystery Event นะคะ
อ่ามันคือกิจกรรม การทำ Mastery นั่นแหละนะครับหรือว่าอุปกรณ์ระดับ Mastery นะครับ Mastery คืออะไรก็ไออุปกรณ์ที่เป็นเซตตั้งแต่ บี เอ ขึ้นไปนั่นแหละนะฮะแต่ว่า ตอนนี้มันมีกิจกรรมนะครับก็คือเราสามารถเปลี่ยนออฟนะครับแล้วก็มีอัตรา rate ความสำเร็จที่มันจะเพิ่มโชคเนี่ย
โอ
หมายถึงว่าติดโชค้เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ นะครับดังนั้นเนี่ย
ดูคุณไดที่ตื่นเต้นมากอ่ะ
ผมผมตื่นเต้นเพราะว่าเพราะว่าอะไรผมติดลมใส่ชุด Dark Angel มานานผมอยากจะไปขั้นอื่นสักทีแต่ประเด็นคือการจะไปขั้นอื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆเราจะหาอุปกรณ์ที่มันมีโชคเพราะถ้าไม่มีโชคเนี่ยใช้กันแตกปุ๊บ
อืม
เปอร์เซ็นต์สำเร็จมันจะน้อยไงแล้วมันเสียกันแตกแบบ ฟุ่มเฟือยมากนะครับดังนั้นอุปกรณ์เราควรจะติดโชคก่อนแต่อันนี้ต้องต้องบอกนิดนึงนะเป็นเป็นทริคนะครับว่าอุปกรณ์ขั้นหมายถึงว่าของสวมใส่ที่ไม่ใช่อาวุธนะขั้น
อืม
บี เอ เนี่ยนะครับเวลาเราเอาไปทำขั้น ดี เอ หรือว่า Dark Angel เนี่ยนะครับจาก Blood Angel เป็น Dark Angel เนี่ยออฟมันจะเปลี่ยนนะครับดังนั้น ถ้าอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยที่เป็น Blood Angel เนี่ยถ้ามันมีโชคมันมีโอกาสที่จะไม่ติดโชคด้วยนะดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะทำโชคตั้งแต่ชุดที่เป็นขั้น Dark Angel ขึ้นไป
อืม
นะครับก็คือขั้นที่ผมกำลังจะทำให้ดูเนี่ยแหละนะครับอันนี้อันนี้อันนี้แจ้งเอาไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อจำกัดเลยนะทีนี้เนี่ยกิจกรรมมันไม่ใช่มีแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเปลี่ยน อ่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่จะติดโชคเท่านั้นนะครับมันยังมีกิจกรรมอื่นก็คือว่า เราจะมีอ่าไอเทมฟรีแจกนะครับไม่ใช่เราสิ อ่าเว็บเซนนะครับมีไอเทมฟรีแจกด้วยนั่นก็คือเอา
Blood Angel
อ่าอาวุธแล้วก็ชุดเกราะ Blood Angel ที่บวกสิบเอ็ดมาให้เรียบร้อยแล้ว
อืม เออฟรีนะ
นะครับ
ฟรี
ฟรีนะครับซึ่งกิจกรรมมันมีอะไรนะครับกิจกรรมเนี่ยถ้าหากว่าเรานะครับเอาอาวุธพวกเนี้ยนะครับไปตีก็คือเอาหินโชคนั่นแหละครับหินเปลี่ยนออฟเนี่ยมาตีให้มันติดสามออฟนะครับเราจะได้อาวุธชิ้นนั้นหรือว่าชุดเกราะชิ้นนั้นไปเลยทันทีนะครับอ่าที่เรารับฟรีเนี่ยมันเป็นฟรีที่กำหนดวันหมดอายุนะครับก็คือใช้ได้กี่วันวะ น่าจะเจ็ดวันนะครับส่วนใหญ่แล้วผมขอดูข้อมูลก่อนเออเราก็ด้นสดเนาะไม่อ่านเลยนะครับ
รีบรีบ
<laughs> รีบนะครับอ่าเจ็ดวันป่ะวะน่าจะเจ็ดวันนะครับอ่าแต่ของเนี่ยอยู่ในช่อง X Shop นะครับก็คือช่อง Item Mall นะครับเจ็ดวันหรือเปล่าคุณวิชันอ่าเจ็ดวันนะครับดังนั้นเนี่ยใครยังไม่รับก็ยังได้นะรอวันที่มันจะรับไม่ได้แล้วค่อยไปรับก็ได้เช่นกันเอาง่ายๆจะใช้วันไหนไปรับนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะได้ไอของพวกนี้ฟรีเนี่ยต้องซื้อหินเปลี่ยนโชคนะครับมาหินเปลี่ยนออฟอ่ะพูดผิดอีกแล้วหินเปลี่ยนออฟมาเปลี่ยนให้มันกลายเป็นติดโชคสามออฟนะครับ
อ่าฮะ
อ่า เนี่ยเราจะต้องติดแบบอาวุธเนี่ยต้องติดสามออฟนะครับ แล้วเราจะได้อาวุธชิ้นนั้นไปเลยนะครับ อ่า เสื้อก็เช่นกันนะครับ ก็ต้องติดนะครับ all stat นะครับ บวกสิบห้า แล้วก็บวกโชค เราก็จะได้ชุดนั้นไปเลยทันที
อืม
นะครับ อ่า ส่วนหินเปลี่ยนออฟนะครับ มันจะมีแรงนะครับ ก็คือตอนเนี้ยถ้าใคร อ่า เติมเพื่อซื้อหินเปลี่ยนออฟเนี่ยนะครับ มันจะมีแรงด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่คาดหวังอยู่แล้ว เพราะว่า
ก็เหมือนเดิมแบบว่าเปย์หนักก็
ต้องเป็นสุลต่านนะครับ
เออ
ถึงจะได้แรงพวกนี้นะครับ อ่า แต่มาดูหินเปลี่ยนออฟกันบ้าง ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ก็คือขายในราคา เก้าร้อย W coin หนึ่ง เม็ดนะ แล้วก็มีแบบเป็นชุดเหมือนกันนะครับขาย
แปดพัน
แปดพัน W coin นะครับ ก็จะได้ สิบ เม็ด แถม หนึ่ง เม็ด หรือจะเลือกเอา
สิบแถมหนึ่ง
สิบ แถม หนึ่ง Mastery
บล็อก
Box นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นกล่องที่สุ่มแต้มรูทนะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ห้าหมื่น และ หนึ่งแสน นะครับ
อืม
ใครถนัดแบบไหนก็ลองดูนะครับ อ่า ก็เข้าไปซื้อได้นะครับ ก็กิจกรรมนี้จะหมดนะครับ วันที่เท่าไหร่วะ ไม่ได้ดูวันเลย หมดวันที่ตืดตืดตืดวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถือว่าลากยาวเช่นกันนะครับผม
อืม
อ่า ก็อันนี้เป็นกิจกรรมแบบเสียเงินแน่ๆนะครับ อ่า หรือว่าถ้าใครเตรียมตัวก็อาจจะไม่เสียเงินนะ เออ นะครับ โอเค มีกิจกรรมหนึ่งของสายฟรีครับที่เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือล่าไข่นะครับ ล่าไข่เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ
อืม
นี่ล่าไข่ล่าไข่นะครับ วันนี้จนไปถึง เออ วันที่เท่าไหร่วะ ตึ๊ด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 วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิบนะครับ อ่า ก็มีเวลาหลายวันอยู่ สิบสี่ วันประมาณนั้นนะครับ ก็เจ้าตัว อ่า monster เนี่ยมันจะออกเป็นช่วงเวลานะครับ ดังนั้นเนี่ยเข้าไปดูในเกมจะได้เวลาที่มันเป๊ะๆหน่อย
ใช่
นะครับ ก็สะสมไข่ต่างๆนะครับ สะสมมุ่นนะครับ จากเลเวลหนึ่งเนี่ยไปเป็นเลเวลสามแล้วก็อัปเกรด Evolution มันได้นะครับ อ่า ส่วนอันนี้จะเป็นพรีเมียมนะครับ อ่า โอเค เราเข้ามากันในเกมกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ อ่า มาดูกิจกรรมก่อนนะครับ ไข่เนี่ยนะครับ มันบอกว่ามันจะเกิดเที่ยงนะครับ ถึงเที่ยงสี่สิบนะครับ แล้วก็จะ อ่า respawn ทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะครับ
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่เวลาประเทศไทยนะครับ อันนี้เราจะต้องเอาไปลบเจ็ดนะชั่วโมงนะครับ ก็คือเที่ยง เที่ยงสิบสองเนี่ย เอาไปลบเจ็ดได้เท่าไหร่วะ ตีสี่ เออ ประมาณนั้นแหละนะครับ ส่วนสองทุ่มเนี่ย เอาไปลบเจ็ดได้เท่าไหร่คุณวินเซนต์ สองทุ่มลบเจ็ดถอยหลังไปอีกเจ็ดชั่วโมง ไม่รู้ลองไปคำนวณกันเอง
สามเหรอ
น่าจะประมาณสามโมง สองโมงแถวๆนั้นนะครับ แต่เล้งเวลามันก็ยาวหน่อยอันนี้นะครับ ก็มีสามระดับเช่นเดิมนะครับ เจ้ากระต่ายเนี่ยก็เกิดเมืองแรกเกิดธรรมดานะครับ มี Lucky Bag นะครับ ก็จะเป็นถุงอ่างเปานั่นแหละนะครับก็เกิดเมืองลอสทาวเวอร์
อืม
ไอคารัส คาริมา แล้วก็ไอด้านะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น
อืม Fire Flame
อ่าก็ไอผีล่มนะครับ
Ghost นะคะ
ก็เกิดคาริออนนะครับสแวมออฟพีคนะครับ แล้วก็อ่าคารูตันนะครับ แล้วก็มีดีเพนเดอร์ด้วยนะครับ map ธาตุที่ออกทางซ้ายล่างอาชารอนนะครับ อ่า ก็ไปลองดูกัน แต่ไฮไลท์ไฮไลท์วันนี้
อืม
<laughs> มันอยู่ที่การนี่เลย นี่ <laughs> หินเปลี่ยนออฟนะครับ
ตื่นเต้นเวอร์
ตื่นเต้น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 มาก เพราะว่าอันนี้ใช้น้ำพักน้ำแรงนะครับ ในการบอทฟาร์มเพชร แล้วก็เอาเพชรไปแลกกับเพื่อนๆมานะครับ
อ่า
ผมไม่ได้เสียตังค์นะครับ อ่า ซึ่งเป้าหมายเนี่ยก็คือนี่เลยครับ เสื้อผมยังไม่มีโชค กางเกงยังไม่มีโชคนะครับส่วนอื่นเขาโชคกันหมดแล้วนะครับ
เออ
ดังนั้นผมจะ ผมจะขอแค่สองชิ้น สิบ เม็ดเนี่ยนะครับ ดูดีว่า rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะดีขนาดไหน
ขอให้โชคเข้าข้างเรา
นะครับ เออ วันนี้ผมกับคุณวินเซนต์มีโควต้าคนละห้าเม็ด หวังว่ามันคงจะติดนะครับ อ่า ถ้ามันติดก็นอกนั้นผมยังไม่คิดว่าจะเอาไปทำอะไร ผมขอให้มันติดก่อน <laughs> นะครับ อ่า ส่วน อ่า ใครที่บอกว่าของรับตรงไหนนะครับ กด X นะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์ W Coin อย่าลืมมารับนะ
อืม
เออ อย่าลืมมารับ เพราะว่ามันรับได้ถึงวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนะครับ ใครรับแล้วมันจะไปอยู่ในช่องนี้นะ ช่อง Inventory ช่อง Event Inventory นะครับ อยู่ช่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมโยนอีกรอบนึงนะครับ มันถึงจะได้ของนะ
อืม
โอเค อันนี้ผมไม่ทำให้ดู มา เราเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญ
ที่ตื่นเต้น
ที่ตื่นเต้น คุณวินเซนต์ผมหรือคุณก่อนดี เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คุณก่อนเลยคุณเป็นเจ้าภาพ
เอาเสื้อก่อนเอาเสื้อก่อน เอาให้ติดนะเว้ย
บอกกัน
พี่คนขายเขาบอกว่าเขาเสกคาถามาแล้ว
คาถาอะไรก็ไม่รู้มนต์ดำหรืออะไร
ขอให้ติดนะพี่นะ ผมเอารูล่างแล้วกัน ฮึดจับปัดจึดจึด
ฮึบ ปึ๊บ
ปิ้ง มันบอกว่าใช้งานแต่ไม่ได้บอกว่าติดหรือไม่ติด ลุ้นกันนะครับ ชึบ โอ้โห ไม่ติดไอ้หอย เฮ้ย มาคุณวินเซนต์
เฮ้ย
เอาเลยไหม
สลับกันเลยเหรอ
ก็คนละเม็ดก่อน อ่ะ ไปเอาหินยัดเข้าไป
มันจะลีลา
ขอให้ติด
ไป
เอ้ย โอ้โห นี่ นี่มือเทพปะเนี่ย สองเม็ดติดเลยว่ะ
บอกแล้วคนมีบุญก็อย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ย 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 มาดูกางเกง มาดูกางเกง อ่า เดี๋ยวใส่เข้าใส่ออกก่อนเป็นพิธี เฮ้ย หินพี่เขาแม่งลงอาคมจริงๆด้วย
ใช่เหรอ
เออ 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 คือใครยังไม่มีนะครับ ใครยังไม่มีหินนะ ก็เลือกได้นะครับว่าจะไปซื้อใน cash shop นะครับ หรือว่าจะซื้อกับเพื่อนๆที่เขามีหินอยู่แล้วนะ พอดีผมได้มาจาก อันนี้เอ่ยชื่อได้เนาะ มาจากคุณโกก๊อฟนะครับ คุณโกก๊อฟ โกก๊อฟนั่นแหละนะครับ ก็เพื่อนๆลองติดต่อกันดูแกยังมีอีกประมาณ สิบ กว่าเม็ดนะครับ
ใน Facebook นะคะ
ใน Facebook นะครับ ก็เผื่อแกขายนะครับ แต่ผมว่า
ก็คือจะเป็น K O G O L F นะคะ
อ่า โอเค ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะพี่นะ โฆษณาโฆษณาพอดีเห็น
โอ้โหพอได้บวกที่
พอดีเห็นพี่มาลงอาคมมา
เวอร์มาก
โอเคมาผมไปต่อนะ
อืม
ไปแบบพี่เผลออึ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โห มือกูเป็นอะไรวะเนี่ย มา
อาคม
อ่าคุณคุณวินเซนต์คุณวินเซนต์นี่ตาคุณวินเซนต์นะครับ
จัดไปค่ะ
เฮ้ยวัดจุด
ปึ๊บ
อึด โอ้โหโอ้โหไม่ติด
ไม่ติดนะคะ
เอ้ยหกเม็ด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  ยังไงดีวะ
ไปต่อ ไปต่อเลย
เดี๋ยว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 มันต้องไป buff ก่อนไป buff ก่อน
นี่ก็
สักครู่สักครู่
พยายามมีทริคทุกอย่างอ่ะ
เอ้ยมันเผื่อมันมี trick อือ มามา buff แล้วนะ เอารูนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันแสงขึ้นก่อนวึด
ลุย
วึด จึ๊บ ปิ้งติดติดโอ้โหไม่ติดโอ้โห
มา
ดูดไปสามเม็ดแล้วนะไอ้กางเกง
ลุยค่ะ
โอ้โห
ไม่
แม่งโหดจังวะกางเกงนี่แม่งอาถรรพ์มะเนี่ยย้ายแนวดีไหมคุณวินเซนต์
จะทำอะไรก็ทำ
ผมที่เผลออือ โอ้โหที่เผลอแม่งไม่ติด
ใครเผลอวะเนี่ย
ย้ายแนวก่อนย้ายแนวก่อนเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยเออไปแนวหกนะฮะ เหลือสามเม็ดอะ พี่เห็นพี่ลงอาคมกี่เม็ดวะเนี่ย มามาคุณวินเซนต์เอาให้ติดเอาให้ติด
เอาให้ติด
พร้อมยัง
ไป
ฮึด
ลุย
โอ้โห
อืม
ทำไงกับมันดีวะ เหลือเม็ดสุดท้ายแล้ว
บอกแล้วว่าให้สวดมนต์
เออ ย้ายเมืองก่อนเมืองนี้มันไม่ใช่เมืองแห่งกางเกงนะครับเมืองแห่งกางเกงต้องไปทาคาร นี่อันนี้คือเมืองแห่งกางเกงนะฮะ
เออ เดี๋ยวจะรู้ ว่ากางเกงหรือเปล่า
ถอดออกมานี้ เฮ้ยติดเถอะมันเหลือสองเม็ดนะ เอารูนี้รูนี้รูนี้เอารูบนดีกว่ารูบน
เฮ้ย
เฮ้ยมันจัด โอ้โหไม่ไม่ติดื
อ
อ้า
ม เจ้มจนมากครับ
เหลือเม็ดเดียวแล้วโอ้โห
เอาไว้ตรงนี้ได้เป้าอ่ะ
นี่มันเลทห้าเอาได้หยิบหยิบย้ายไปเลยฮะ
มันไม่ถนัด
อ่าอย่าเอาให้ถนัดเลย เอาให้ถนัดเลย ฮึด
ไปค่ะ
โอ้โหแม่งไม่ติดไอ้บ้า แม่งดูดวิญญาณมาก เฮ้ย
ถ้าเพื่อนๆนะคะ เห็นใจเราแล้วอยากให้เรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ <laughs> ช่วยกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ช่วยกดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
โอ้โหเฮ้ยแต่เสื้อแม่งติดออฟโบนัสด้วยนะ
อืม
เออ โอ้โห ดูแล้วดูแล้วเซ็ง
หดหูเลยเหรอ
หดหูหดหู
เฮ้ย เรามาทำให้เพื่อนๆดูนะ
โอเคโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ ขอไปทำใจนิดนึงนะฮะสะสมเพชรตั้งนานนะครับผม
อืม ก็ฝากให้กำลังใจคุณดาคิดนะคะ ด้วยการช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับผมก็ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามขอให้เพื่อนๆติดกันนะครับผมวิดีโอนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ